แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมไงคุณปีว่าช่วงนี้ต้องระวังด้วยเพราะฝนตกในหลายพื้นที่
อ่า ใช่ฮะหลายพื้นที่นะฮะพอฝนตกหนักเนี่ยน้ำมันก็ท่วมด้วยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนิดนึงครับโดยเฉพาะที่ขอนแก่นตอนนี้พวกรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเล็กเนี่ยสัญจรไปไม่ได้เลยทีเดียวดูสิครับน้ำท่วมแบบนี้ครับเพราะว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาฝนตกหนักประมาณสองชั่วโมงนะครับในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับทำให้ถนนหลายสายเนี่ยน้ำท่วมขังนะครับสี่แยกถนนมิตรภาพตัดกับถนนเหล่านาดีนะครับ
อืม
มุ่งหน้าบ้านขามเจริญเนี่ยน้ำท่วมก็ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ อย่างถนนเนี้ยดีนิดนึงก็คือถ้าเป็นพวกรถยนต์เนี่ยสามารถที่จะขับอยู่เลนด้านขวาได้แต่เลนด้านซ้ายไม่มีใครขับเลยนะเพราะว่ามัน
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำมันท่วมสูงกว่าปกตินะครับ ส่วนตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะที่รถเนี่ยแทบจะสัญจรไปไม่ได้ครับหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่มุ่งหน้าไปที่บ้านกอกเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าน้ำท่วมขังสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับรถมอเตอร์ไซค์รถเล็กเนี่ยนะครับไปไม่ได้แน่นอน
อืม
บางส่วนนะครับถ้าจะเดินผ่านไปเนี่ยทำไมรู้ไหมก็ต้องค่อยๆเดินนี่
อืม
รถกระบะยังพอไปได้นะครับแต่ถ้ารถเล็กๆเนี่ยไปไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าน้ำบางจุดเนี่ยมันสูงเท่าหัวเข่าเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ โอ้โหดูสิ
นะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้ถ้าฝนไม่ได้ตกลงมาต่อเนื่อง มันก็พอที่จะระบายได้นะครับก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกตินี่แหละครับ
ค่ะหลายจุดเลยนะคะช่วงนี้ต้องระวังกันนะเดินทางอะค่ะอย่างที่มหาสารคามนะคะพาคุณไปดูเส้นทางหลักเลยค่ะถนนถีนานนท์นะคะในจุดนี้ค่ะดูสิรถเยอะเลยนะคะเป็นสายหลักค่ะเข้าตัวเมืองมหาสารคามอะค่ะแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำชีใกล้ป้อมยามดินดำด้วยนะคะโอ้มันทรุดตัวลงมาคุณผู้ชมที่รถติดแบบนี้เพราะว่าเขาไปกันเร็วไม่ได้นี่ค่ะช่างก็ทำงานกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นนิดนึงนะคะมันมีรอยร้าวค่ะและร้าวยาวกว่า ห้าสิบ เมตรด้วยกันน่ะทางหลวงตอนนี้เขาก็เลยเอาพวกแบรีเออร์มากั้นไว้นะคะกันว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นทางนี้มันก็เลยติดกันหนักแบบนี้นะคะ คือจากการตรวจสอบแล้วเจ้าหน้าที่บอกอย่างนี้ค่ะบอกถนนน่าจะทรุดตัวเกิดจากแรงดันและการเชื่อมต่อท่อการประปาของการประปาส่วนภูมิภาคสาขามหาสารคามใต้ถนนนั่นแหละค่ะเขาทำไปความลึกอยู่ที่หกเมตรและช่วงนี้ฝนมันตกหนักมันก็เป็นอุปสรรคนะคุณปิ๊กไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยดินมันอ่อนตัวค่ะมันก็เกิดการแตกร้าวแล้วก็เป็นรอยเลื่อนนะคะน่าจะประมาณสองวันเดี๋ยวขอเวลาค่ะตอนนี้กำลังเร่งซ่อมแซมกันอยู่ค่ะ
อ่า อ่านะครับส่วนที่ ริมแม่น้ำโขงนะครับอำเภอเชียงแสนเนี่ยคุณผู้ชมดูสิฮะ ลมแรงเหลือเกินพวกเต็นท์อะไรเงี้ยที่พ่อค้าแม่ค้าตั้งเอาไว้เนี่ยแทบจะปลิวเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ โห
ต้องช่วยกันจับฮะพอคนนั่งกินข้าวอยู่
ค่ะ
<laughs> โอ้โห
เออ
คือต้องจับจานข้าวไว้เลยเนี่ยนะโอ้ลมแรงจริงๆนะ
ค่ะ
เมื่อวานช่วงเย็นครับลมกระโชกแรงนะครับร้านค้าต่างๆนะครับริมแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้คือลานหน้าอำเภอเชียงแสนโอ้โห เต็นท์นี่แทบจะปลิวเลยครับต้องช่วยกันจับไว้แบบนี้นะฮะพ่อค้าแม่ค้าที่จับจองพื้นที่ขายของนะครับรวมไปถึงลูกค้าที่มานั่งกินอาหารช่วงเย็นอยู่นะครับ โอ้โหดูต้องพยายามเลยนะครับจับกันเอาไว้บางส่วนนี้ก็กางร่มก็กางไม่ได้เหมือนกันนะเพราะอะไรรู้ป่ะถือร่มอยู่เนี่ยเดี๋ยวร่มปลิว
อืม โอ้ โอ้ ค่ะโอ้โหดูแรงลมมันแรงจริงๆเนาะ
ดูสิครับ ใช่ทั้งลมแรงทั้งฝนตกหนักครับ
ค่ะ อือหือ
กระหน่ำลงมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ สำหรับพื้นที่เชียงรายครับคุณผู้ชมฮะนอกเหนือจากที่พื้นที่ตรงริมแม่น้ำโขงแล้วเนี่ยเขาบอกว่า มันก็จะมีน้ำป่าทะลักเข้าท่วมสองหมู่บ้านครับโดยเฉพาะที่ตำบลนางแล ตอนนี้นะฮะอ่วมเลยทีเดียวนะฝนตกนะ
อืม ค่ะ โอ้ หลายพื้นที่เลยนะคะคุณผู้ชมคุยข่าวกับเรามาบอกเพชรบูรณ์ฝนก็ตกสมุทรปราการตกดีจังแสดงว่ารอคอยฝนตกเชียงรายก็ตกนะคะพิจิตรก็ตกค่ะ
ใช่